สวัสดีครับ วันนี้ March Rider จะพาเพื่อนๆนะครับไปเที่ยวสวนผึ้ง และเราก็ออกกันแต่เช้านะครับ วันนี้หกโมงเช้าออกจากกรุงเทพ เราจะไปแวะกันที่ไหนบ้างให้เพื่อนลองติดตามดูนะครับ เพราะวันนี้เรากันมากันหลายคันเลยทีเดียวนะครับ แล้วเราดูว่าเก็บบรรยากาศข้างทาง และร้านค้าร้านกาแฟที่เราจะแวะมีอะไรบ้าง ลองติดตามดูนะครับ
จุดแรกนะครับ อาหารเช้าเราก็อยู่ที่อาตีโกบี้นะครับ เป็นร้านกาแฟอยู่ใน ตัวราชบุรีนะครับ นี้เราก็วนมาจอดกันจุดแรกนะครับ เดี๋ยวเราทานอาหารกันก่อนแล้วเราไปกันต่อนะครับ
ร้านนี้เป็นร้านที่บรรยากาศตกแต่งสวยงามมากนะครับ แล้วก็อาหารก็จะมีหลายอย่าง มีติ่มซำ มีกาแฟ แล้วก็มีบักกุเตด้วยนะครับ ก็ลองกินกันดูแล้วอร่อยนะครับ เพื่อนๆผ่านมาแถวนี้ หรืออยู่ในตัวเมืองราชบุรีก็แวะมาเที่ยวร้านนี้ได้นะครับ ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกัน ในการที่เราจะกินอาหารเช้านะครับ จากที่เรากินอาหารเช้าเสร็จแล้วเราก็เดินทางกันต่อนะครับ
ตอนนี้เราก็มาจุดพักที่สองนะครับ ร้านโมไฮคอฟฟี่นะครับ ก็อยู่ในสวนผึ้ง เราแวะแต่ร้านกาแฟอย่างเดียวเลยนะครับ แต่เราไม่ได้กินกาแฟกันนะครับ ถ้ากินเยอะนี่คง นอนไม่หลับกันแน่เลย วันนี้เดี๋ยวดูบรรยากาศที่ร้านนะครับ โซนด้านบนเขาปิดนะครับ ก็จะมีโซนด้านล่าง ก็เป็นกิจกรรมวันหยุดของเรานะครับ ชาวแบบไบเกอร์ ที่เราก็จะหาสถานที่ท่องเที่ยวเนาะที่เราจะไปขี่รถชมวิวกัน แล้วก็แวะทานกาแฟอะไรครับ เราก็จะขี่รถดูบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้เราก็เก็บบรรยากาศที่ร้านหนึ่งให้เพื่อนๆดูที่สวนผึ้งนะครับ เราก็เผื่อใครผ่านมาแวะกินกาแฟอะไรเงี้ยครับ ก็มีสถานที่หลายๆที่เลย ก็เป็นสถานที่หนึ่งที่อยากให้เพื่อนๆลองมาดูนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูว่าข้างในเขามีอะไรบ้าง ตอนนี้เราก็จะเดินทางไปที่น้ำตกนะครับ ก็จะใช้เส้นทาง สี่ศูนย์หนึ่งหนึ่ง เส้นทาง สี่ศูนย์หนึ่งเก้า สี่ศูนย์หกสี่ สี่ศูนย์ หกแปด นะครับ ก็เป็นเส้นทางที่เป็นภูเขาข้างทาง แล้วก็วิวต้นไม้สวยงามนะครับ ก็เป็นโค้งที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วสนุกครับ
เส้นทางนี้ก็เป็นโค้งที่สวยงามหลายโค้งครับทำให้เราเล่นโค้งกันได้อย่างสนุกสนานนะครับด้วยความเร็วที่เหมาะสมนะครับ จุดสุดท้ายก็จะอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งนะครับร้านอาหารอร่อยลาดลีนะเป็นจุดสุดท้ายก่อนที่เราจะกลับกรุงเทพ
นี่เราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำนะครับ อากาศลมพัดแรงมาก นี่เราก็อยู่บนสันอ่างเก็บน้ำนะครับก็วิ่งเข้ามา เมื่อกี้เราอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ตรงนู้นเลย นี่เราวิ่งอ้อมมาแล้วก็มาอีกฝั่งหนึ่งแต่ฝั่งนี้ลมไม่ค่อยมีนะครับ บรรยากาศกางเต็นท์ตกปลา ดีมากนะครับ น่ามา
ขี่กับเราไม่เหงาแน่นอนเพราะเรามากับเฮีย ไว้ติดตามว่าเราจะไปไหนกันอีกนะครับ One Day Trip วันดีๆขอบคุณครับ